สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องของเรา ที่ที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของพลังงานที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลกับชีวิตเราอย่างมหาศาล เคยรู้สึกไหมครับว่า บางช่วงชีวิตมันติดขัดไปหมดทำอะไรก็เหมือนมีกำแพงกั้นอยู่ การเงินก็ฝืดเคือง ความสัมพันธ์ในบ้านก็ไม่ค่อยราบรื่น ทั้งๆที่เราก็พยายามทำทุกอย่างดีที่สุดแล้ว บางทีปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่ความพยายามของเราอย่างเดียว แต่อาจมาจากพลังงานในบ้านที่เราอาศัยอยู่ก็เป็นได้ บ้านไม่ใช่แค่ปูนกับอิฐนะครับ แต่มันคือภาชนะที่รองรับพลังงานชีวิตของเราตลอดเวลา บ้านเปรียบเสมือนร่างกายชั้นที่สองของเรา ถ้าพลังงานในบ้านนิ่งเฉย ติดขัด หรือขุ่นมัว ชีวิตของเราก็จะถูกเหนี่ยวนำไปในทิศทางเดียวกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียว วันนี้ผมไม่ได้จะมาพูดเรื่องความเชื่อที่งมงาย แต่จะมาเปิดเผยศาสตร์แห่งการชำระล้างที่คนโบราณทั่วโลกยอมรับและใช้กันมานับพันปี ไม่ว่าจะเป็นในวัฒนธรรมตะวันออกหรือตะวันตก ต่างก็ใช้เกลือเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง ในการสลายพลังงานที่หนักอื่น และดึงดูดพลังงานแห่งความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาแทนที่ หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวเกลืออย่างเดียว แต่อยู่ที่ความเข้าใจและเจตนาของเราผู้เป็นเจ้าของบ้าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ3ตำแหน่งทองคำในบ้าน ที่การวางเกลือจะให้ผลลัพธ์ที่ทรงพลังที่สุด ถ้าคุณลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ โดยเปลี่ยนเกลือใหม่ทุก 7 วัน คุณอาจจะต้องประหลาดใจกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณก็เป็นได้ จุดที่ 1 ประตูทางเข้า ด่านแรกปากทางแห่งโชคลาภ ลองนึกภาพตามนะครับ ประตูบ้านของเราก็เหมือนปากของบ้าน เป็นจุดที่รับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา ทั้งพลังงานดีและพลังงานลบที่มองไม่เห็น พลังงานเหล่านี้มาจากไหน อาจจะมาจากความเครียดที่เราแบกกลับมาจากที่ทำงาน พลังงานจากผู้คนที่เดินผ่านหน้าบ้าน หรือแม้แต่พลังงานจากเพื่อนบ้านที่อาจจะไม่ได้ดีกับเราเสมอไป หากด่านแรกของบ้านเราอ่อนแอ พลังงานลบเหล่านี้ก็จะเล็ดลอดเข้ามาสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัว ก่อให้เกิดความหงุดหงิดง่าย การทะเลาะเบาะแว้ง และที่สำคัญ มันจะไปขัดขวางทางเดินของโชคลาภและโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาครับ วิธีทำอย่างละเอียด 1. เตรียมภาชนะให้ใช้ถ้วยแก้วใสขนาดพอเหมาะ ทำไมต้องเป็นแก้วใส เพราะในเชิงพลังงาน แก้วใสเป็นสัญลักษณ์ของความชัดเจน การมองเห็นทะลุปรุโปร่ง และไม่ปิดกั้นพลังงานดีที่จะเข้ามา 2. เลือกเกลือ ผมแนะนำให้ใช้เกลือทะเลเม็ดใหญ่หรือเกลือหิมาลัยสีชมพูก็ได้ครับ เพราะเกลือจากธรรมชาติที่มีผลึกใหญ่ จะมีพลังในการดูดซับพลังงานลบได้ดีกว่าเกลือป่นละเอียด 3. การวางน้ำเกลือใส่ถ้วยประมาณ3 ใน 4 ส่วน แล้วนำไปวางไว้ด้านในของบ้าน บริเวณใกล้ๆประตูทางเข้า อาจจะวางบนชั้นวางรองเท้า หรือมุมใดมุมหนึ่งที่ไม่เตะตาใครครับ เพราะเรากำลังทำงานกับพลังงานไม่ใช่การตกแต่งบ้าน 4. หัวใจสำคัญ การเปลี่ยน ทุกๆ 7 วัน แนะนำให้ทำในวันเดียวกันของสัปดาห์ เพื่อสร้างวินัย เช่นทุกเช้าวันอาทิตย์ ให้นำเกลือเก่าไปทิ้ง วิธีทิ้งที่ดีที่สุดคือนำไปละลายน้ำแล้วเทลงพื้นดินหรือโคนต้นไม้ เป็นการส่งพลังงานลบกลับคืนสู่ธรรมชาติให้ช่วยเยียวยา อย่าทิ้งลงถังขยะในบ้านเด็ดขาด เพราะเท่ากับเรายังเก็บพลังงานลบนั้นไว้ในพื้นที่ของเราอยู่ดีครับ จากนั้นก็นำเกลือชุดใหม่มาวางแทน ตัวอย่างจากประสบการณ์จริง ผมเคยให้คำแนะนำกับครอบครัวหนึ่ง ที่สามีภรรยามักจะมีปากเสียงกันตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าบ้าน พอกลับมาเหนื่อยๆก็พร้อมจะหงุดหงิดใส่กัน การเงินก็ติดขัดอยู่เสมอ ผมจึงแนะนำให้ลองทำวิธีนี้ดู หลังจากผ่านไปแค่เดือนเดียว ฝ่ายภรรยาโทรมาเล่าให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงที่สดใสขึ้นว่า บรรยากาศในบ้านดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ความรู้สึกอยากทะเลาะมันหายไป กลับบ้านแล้วรู้สึกผ่อนคลายเหมือนบ้านเป็นที่ชาร์จพลังจริง ๆ และน่าแปลกที่ช่วงนั้น พวกเขาก็ได้รับข่าวดีเรื่องงานและการเงินเข้ามาพร้อม ๆ กันด้วย นี่คือผลการสร้างเกราะพลังงานให้กับบ้านครับ จุดที่ 2 มุมอับของห้อง สลายแหล่งสะสมพลังงานนิ่ง ทุกบ้านมีมุมอับครับ เป็นพื้นที่ที่อากาศไม่ค่อยถ่ายเท แสงแดดส่องไม่ถึง หรือเป็นมุมที่เราชอบเอาของที่ไม่ค่อยได้ใช้ไปวางกองไว้เช่น หลังตู้ ใต้บันได หรือมุมห้องที่เราไม่เคยได้ทำความสะอาดจริงจัง ในทางพลังงาน มุมเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนน้ำนิ่งที่นานวันก็จะกลายเป็นน้ำเน่า เป็นจุดที่พลังงานดีไม่สามารถไหลเวียนเข้าไปได้ และกลายเป็นแหล่งสะสมของพลังงานที่หนักอื่นและคั่งค้าง มันส่งผลให้คนในบ้านรู้สึกเหนื่อยๆ หมดไฟ คิดอะไรไม่ค่อยออก และรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ก้าวหน้าไปไหนสักที วิธีทำอย่างละเอียดครับ 1. เตรียมภาชนะสำหรับมุมอับให้ใช้ภาชนะที่ทำมาจากดิน เช่น ถ้วยเซรามิก หรือถ้วยดินเผาเล็กๆ เพราะธาตุดินมีคุณสมบัติในการดูดซับและให้ความมั่นคงจะช่วยดึงพลังงานที่หนักๆออกมาได้ดี 2. การวางนำเกลือเม็ดใหญ่ใส่ถ้วย แล้วนำไปวางตามมุมอับต่างๆ ที่คุณรู้สึกว่ามันอึดอัด โดยเฉพาะมุมห้องนอน หรือมุมห้องทำงานที่คุณต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ 3. การดูแล เช่นเดียวกันครับ ให้เปลี่ยนเกลือทุก 7 วัน และนำเกลือเก่าไปคืนสู่ดิน การทำแบบนี้ก็เหมือนกับที่เราดูดฝุ่นพลังงานออกจากบ้านเป็นประจำนั่นเองครับ ตัวอย่างที่เห็นภาพชัด มีฟรีแลนซ์ท่านหนึ่งมาปรึกษาผมว่า เขารู้สึกสมองตันคิดงานไม่ออกมาหลายสัปดาห์แล้ว ทั้งๆที่ก็พยายามหาแรงบันดาลใจทุกทาง ผมถามเขาเรื่องการจัดห้องทำงาน จนพบว่ามุมหนึ่งของห้องเต็มไปด้วยกล่องเอกสารเก่า และของที่เขาไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้ว ผมจึงแนะนำให้เขาเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นให้โล่ง แล้วนำเกลือไปวางไว้ ไม่ถึง2 สัปดาห์ครับ เขาไลน์มาบอกผมว่าไอเดียของเขากลับมาพรั่งพรูเหมือนเดิมแล้ว การทลายการบล็อกของพลังงานในพื้นที่ทางกายภาพ มันส่งผลโดยตรงกับการทลายการบล็อกในความคิดของเราด้วยครับ
จุดที่ 3 ห้องน้ำและร่างกาย สุดยอดการดีท็อกซ์พลังงาน 2 จุดแรกคือการดูแลบ้าน แต่จุดที่ 3 นี้คือการดูแลวิหาร ที่สำคัญที่สุดนั่นคือร่างกายและจิตใจของเราเองครับ ห้องน้ำคือสถานที่ที่เราชำระล้างสิ่งสกปรกทางกาย แต่ในทางพลังงาน มันก็เป็นจุดที่พลังงานลบถูกปลดปล่อยและสะสมได้ง่ายที่สุดเช่นกัน เวลาที่เราเครียดสังเกตไหมครับว่าเราอยากอาบน้ำนั่นเพราะจิตใต้สำนึกของเรารู้ดีว่าน้ำช่วยชำระล้างพลังงานได้ และเกลือก็คือตัวช่วยที่จะทำให้การชำระล้างนั้นสมบูรณ์แบบที่สุด วิธีทำอย่างละเอียดครับ เกลือบำบัดส่วนตัว ไม่ต้องซื้อของแพงเลยครับ ใช้เกลือทะเลธรรมดา1กำมือ ผสมกับน้ำมันหอมระเหย กลิ่นที่คุณชอบ เช่น ลาเวนเดอร์ เพื่อความผ่อนคลาย หรือยูคาลิปตัส เพื่อความสดชื่น การขัดตัวอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ในวันที่คุณรู้สึกว่าเจอเรื่องหนักๆมาทั้งวัน ให้นำเกลือที่เตรียมไว้นี้มาขัดเบาๆให้ทั่วร่างกายตอนอาบน้ำ พร้อมกับตั้งใจในใจว่า ขอให้ความเหนื่อยล้า ความกังวลใจ และพลังงานลบทั้งหลาย จงหลุดออกไปพร้อมกับเกลือและสายน้ำนี้ การแช่เท้า หากไม่มีเวลา นี่คือวิธีที่ง่ายและทรงพลังมากครับ แค่นำเกลือ1กำมือผสมน้ำอุ่นในกะละมัง แล้วแช่เท้าเพียง 15 นาทีก่อนนอน เท้าของเราเป็นจุดที่รับพลังงานมาทั้งวัน การแช่เท้าด้วยน้ำเกลือ คือการดึงเอาพลังงานลบและความเครียดสะสมออกจากร่างกายโดยตรง ตัวอย่างที่อยากให้คุณลอง ผู้บริหารท่านหนึ่งที่ต้องเผชิญกับความกดดันสูงตลอดวัน เล่าให้ผมฟังว่าเธอนอนไม่ค่อยหลับ เพราะยังคิดเรื่องงานวนเวียนอยู่ในหัว เมื่อได้ลองนำวิธีแช่เท้าด้วยน้ำเกลือไปทำทุกคืน เธอบอกว่ามันเหมือนมีสวิตช์ปิดความฟุ้งซ่านในหัว ทำให้เธอหลับสนิทและตื่นมาด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม นี่คือการล้างใจไปพร้อมกับการล้างกายอย่างแท้จริงครับ แก่นแท้ที่ลึกซึ้งกว่าการวางเกลือ คุณผู้ฟังครับ การวางเกลือ การขัดตัว หรือเทคนิคต่างๆที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ จะไม่มีความหมายเลยถ้าเราทำไปโดยปราศจากเจตนาหรือหัวใจที่ดี การกระทำเหล่านี้คือเครื่องมือที่ช่วยเตือนสติให้เรากลับมาดูแลพื้นที่ชีวิตของเราอย่างใส่ใจ เมื่อเราเปลี่ยนเกลือที่ประตู ก็ให้มันเตือนใจเราว่าเราจะเลือกรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เมื่อเราวางเกลือในมุมอับ ก็ให้มันเตือนใจเราว่าเราต้องหมั่นสำรวจและเกลี่ยมุมอับในจิตใจของเราเอง และเมื่อเราชำระล้างร่างกายด้วยเกลือ ก็คือการที่เราได้ฝึกปล่อยวางความขุ่นมัวที่เจอมาในแต่ละวัน ขั้นตอนสุดท้ายเพื่อผนึกพลังงาน หลังจากที่คุณเปลี่ยนเกลือครบทั้ง3จุดในแต่ละสัปดาห์แล้ว ผมอยากให้คุณใช้เวลาสัก1นาที ยืนอยู่กลางบ้าน หลับตาลง สูดลมหายใจลึกๆ แล้วพูดกับบ้านของคุณเบาๆ ด้วยความรู้สึกจากใจว่า ขอให้บ้านหลังนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งความสงบสุข ความรัก และความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ขอให้ทุกคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนี้มีแต่ความสุขและความเจริญ คำพูดที่มาจากเจตนาอันทรงพลังนี้ จะเป็นการปลุกพลังงานดีๆ ให้ตื่นขึ้นมาทำงานอย่างสมบูรณ์ครับ มาร่วมสร้างพลังงานดีๆ ไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้คือคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น เพื่อเป็นการประกาศเจตจำนงของคุณ และส่งต่อพลังงานบวกนี้ร่วมกับเพื่อนๆ ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ ผมขอเชิญชวนให้พิมพ์ยืนยันในคอมเมนต์ว่า บ้านฉันคือบ้านแห่งความมั่งคั่งและสงบสุข เพื่อเป็นการตอกย้ำความตั้งใจ และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณครับ และหากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวในวันนี้มีประโยชน์ อย่าเก็บไว้คนเดียวครับ ช่วยกันกดไลค์และแชร์ออกไป เพื่อให้คนอื่นๆ ที่อาจจะกำลังต้องการทางออกในชีวิตได้พบกับแสงสว่างนี้ไปพร้อมกับพวกเรา การแบ่งปันสิ่งดีๆ ก็คือการดึงดูดสิ่งดีๆ กลับมาหาตัวเราเช่นกันครับ จำไว้นะครับ การวางเกลืออาจเป็นการกระทำเล็กๆ แต่เมื่อเราทำด้วยความเข้าใจและความตั้งใจอย่างสม่ำเสมอ สิ่งเล็กๆ นี้จะเป็นเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยเปิดทางให้ความโชคดีไหลเข้ามา ปกป้องคุณจากพลังงานลบ และสร้างรากฐานของความสุขที่มั่นคงให้กับชีวิตและครอบครัวของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพราะในครั้งหน้าผมจะมาเปิดเผยอีกหนึ่งความลับของพลังงานในบ้าน นั่นคือการใช้พลังของเสียง เพื่อยกระดับความถี่ในบ้านของคุณให้สูงขึ้นไปอีกขั้น เพื่อดึงดูดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ